อ่าครับเดี๋ยวเราจะให้ลุงอเนกนะครับพาไปดูเจ้ามังกรนะครับพ่อพันธุ์หลัก ประจำคอก นะครับ ไปดูว่า ต้นสายต้นเหล่าของเจ้ามังกรเนี่ย มาจากไหน นะครับน้อยคนนักนะครับที่จะได้เห็นได้เจอกันกับ สุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งผม จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ
ก่อนหย่อลูกหย่อหย่อ หย่อหย่อ หย่อลูกนี่ไหมย่อ ครับ
นะครับที่อยู่ต่อหน้าผมเนี่ยก็คือสุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ น้อยคนนักจะได้เห็นนะครับอ่าตัวนี้เดี๋ยวให้ลุงอเนกเล่ารายละเอียดให้ฟังว่ามีชื่อว่ายังไงต้นสายมาจากไหนเป็นลูกเต้าเหล่าใครนะครับ
ครับ
อ่าครับ
ครับอันนี้ชื่อมังกรครับ <coughs> เป็นลูกเจ้าหนุ่มของกำนันโป๊ด
ครับ
แม่ก็คือแม่ส้มของลุงยูน ควายนี่เกิดที่คอกลุงยูนครับ
ครับ อืมนี่ครับเป็นไงฮะ สุดยอดอีกตัวนะครับ นี่ก็คือ มังกรนะครับทายาทของเจ้าหนุ่ม กำนันโป๊ดนะครับ เป็นพ่อกันกับลุงเพชรเนาะลุงเนกเนาะ
ครับผม
พ่อกันกับลุงเพชรเลยนะครับ
เดี๋ยวก็ลุงเพชรกับเจ้าทอง
ตัวนี้ ลุงเพชรกับเจ้าทองตีนโตนะครับ
แล้วก็แม่บุญมีเนี่ย แล้วก็มโนกของครูพิชา
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับพ่อหนุ่มของครูปรีชาใช่
จะบังคับ ครับผม
ให้ดูหน้าเขานะครับ นี่ครับ หน้าตาหล่อมากนะครับ อ่าตัวนี้เคยได้แชมป์ที่ไหนครับลุงครับ
อ่าได้แชมป์ที่งานอุทัยครับเป็นกระบือลุ่มน้ำอะ ลุ่มน้ำตะแกกัง
อ๋อ งานประกวดควายลุ่มน้ำสแกกัง
ครับ ครับ
นะครับ ตัวนี้เป็นแกรนด์แชมป์เลยนะลุงเนาะ
แกนแชมป์ปีหกศูนย์ครับ
โอ้แกรนด์แชมป์ปีหกสิบนะครับ สุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวนะครับ ตัวนี้ ไม่ค่อยได้เปิดตัวนะครับ
ครับ
ไม่ค่อยได้มีคนรู้จักนะครับนะครับพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่าลูกของเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ดเนี่ยเป็นเชื้อสายควายเงินล้านเนี่ยจะมีเหลือสักกี่ตัวนะครับมังกรเนี่ยก็เป็นหนึ่งในในจำนวนนั้นนะครับที่เป็นลูกของเจ้าหนุ่ม กำนันโป๊ดนะครับเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ดเนี่ย มีลูกหลายตัวอยู่เนาะลุงเนาะ
ครับผมหลายตัวอยู่ครับ
หลักๆก็คือตัวไหนบ้างเอ่ย
ก็มีลุงเพชร แล้วก็มีเจ้าทองดินโต
ไอ้ลุงเพชร โอ้ลุงเพชรเจ้าทองตีนโต
แล้วก็ มโนกของอาจารย์พิชาของผู้พิชา
อ๋อมโนกใช่ใช่ใช่ของครูปรีชา
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ไอตัวหนึ่งอ่าไอลุงโชคเนาะ
ใช่ลุงโชคครับของลุงชายเลย
ลุงโชค อ่าของลุงชายใช่ใช่
ครับที่เหลืออยู่ที่รู้ที่ที่รู้อยู่แค่นี้แล้วก็ อีกตัวอะไรนะที่เขาว่าตายไปแล้วนั่นตัว
อืมครับ อันนี้คือ ต้นสายของเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ดนะครับ นะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ลุงเนกครับตัวนี้ถ้า
ครับ
เปิดผสมจริงเนี่ยเปิดไหมฮะตอนนี้
ผมผมไม่ได้เปิดเลยครับคือใช้ในฝูงอย่างเดียวครับ
อ๋อไม่ได้เปิด ไม่ฝูงอย่างเดียว
ครับผม
นะครับ น้ำเชื้อก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่ได้ไม่ได้ทำเลยครับ
โอ้ เอามาปีแรก
อ่าเอาไปประกวดที่หนองฉางควายลุ่มน้ำผมไม่ใช่ควาย ทายาทกระบือหลวง
ครับ
เพราะว่าผมมีทายาทกระบือหลวงอยู่ ก็ได้ที่สอง แล้วอีกปีหนึ่งไปประกวดที่หนองแก นั่น ผมก็ได้ได้ที่หนึ่ง
ครับ
มาแข่งแกนแชมป์เราเราแพ้เขาเราเด็กกว่าเขา
อืมครับ
แล้วพอมาปีที่สามแข่งที่อุทัยอ่ะ <coughs> ได้พอได้แชมป์ปุ๊บมาแข่งรอบแกนแชมป์ผมได้แกนแชมป์ปีหกศูนย์
อืมปีหกศูนย์ได้แกรนด์แชมป์เนาะ
ปีหกศูนย์ได้แกนแชมป์ครับ
ครับ
คือ เขา มาเขาก็ไม่ค่อยรู้ว่าผมได้แกนแชมป์หมอหมอวุฒิบอกว่ามาคุยเถอะเนี่ยบอก
อืม
ควายเนี่ยผมได้แกนแชมป์นะเขาไม่รู้ <laughs> เขาไม่รู้กันแต่นี้ผมไม่ค่อยได้บอก
อ๋อ ครับไม่ค่อยได้โปรโมทกันเนาะ
ไม่ค่อยได้โปรโมท
ครับ อ่ะไอตัวเล็กๆที่เห็นอยู่นี่ก็คือลูกเขาทั้งหมดใช่ไหมลุง
ใช่ครับลุมก่อนครับ
โอ้ลูกมังกรทั้งหมด
ครับ
นะครับ มันเหมือนจะตื่นๆเนาะ
มา
ลูกมังกรไอ้พวกนี้ถ้าเปิดราคาเปิดราคาเนี่ยเปิดไหม มีคนมีคนมาให้ราคาจะจะปล่อยไหม
อ่า ก็ปล่อยครับ
อ๋อก็ปล่อย
ส่วนมากที่ผมขายก็ตัวผู้ก็แสนนึงตัวเมียก็สองแสนขวบกันนะ
อ๋อก็ก็เรททั่วไปอะเนาะเห็นราคาทั่วไป
ครับคือราคาพื้นๆ
ตัวละแสน ก็โอ้ราคาจับต้องได้นะครับเนี่ย
ครับขาเกษตรกร <laughs> ครับผม
ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันเนาะอันนี้อันนี้กำลังพอดีเลยเนาะ
ครับ
หย่านมพอดีเลย
ครับ
อ๋อครับ แม่ควายส่วนใหญ่นี่มามาจากสายไหนบ้างฮะแถวบ้านเราเนี่ย
เป็นลูกดาวครับ
โอ
ลูกเจ้าดาวดาวดาวสายเก่านะไม่ใช่ดาว
้ ดาวใหญ่ดาว
ดาวใหญ่ครับ
โอ้ครับเอ๊ะเอ๊ะตัวไหนตัวนี้เหรอ
นี่นี่ครับนี่นี่นี่ก็ลูกดาว
โอ
แต่แม่มันเป็นแต่ก่อนมันเป็นกระบือทายาทกระบือหลวงไหม
้ ครับ
ที่ทางหลวงเขาให้เกษตรกรมาเลี้ยง
ครับ
แล้วพอดีน้องเขาได้มาแล้วเขาเอามาเลี้ยงเขาผสมดาวตอนนั้นเหมือนแบบเขากำลังพัฒนานะ
ครับ ครับ
มีน้ำเชื้อดาวผมก็ไปคัดซื้อเขามาแบ่งแบ่งของน้องมาทิ้ง ก็มีอยู่สามแม่นะครับที่เป็นแม่ดาว
แม่สายเก่าเลยใช่ไหมครับอืมครับผม
ครับแต่เก่า
อ่าโอเคเลยนะครับ
ครับ
ลูก ควายเนี่ยกำลังเยอะนะครับถ้าพี่น้องที่จะเข้ามาดูเนี่ยก็เข้ามาดูได้นะครับ
ครับ
ลุงอเนกก็ยินดีต้อนรับนะครับใครอยากได้ควาย ทายาทของเจ้ามังกรนะครับเข้าไปพัฒนาก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับวันนี้เราก็มาดู ทายาทของเจ้ามังกรของลุงอเนกนะครับเดี๋ยวให้ลุงอเนกพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับ ทายาทของเจ้ามังกรตัวนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับลุงอเนกครับตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับผม
เจ้าเพชรทองครับ
เพชรทองนะครับ
ครับ
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียเอ่ย
ตัวเมียครับ
ตัวเมียนะครับโอ้โห เนื้อตัวดีมากเลยนะครับ ตัวนี้อายุสักกี่ปีแล้วครับผม
สองปีสองปีครึ่งครับ
สองปีครึ่งนะครับ
ครับ
โอ้ตัวนี้เป็นลูกของมังกรเลยใช่ไหมครับ
ลูกมังกรครับ
ลูกมังกรกับแม่ควายที่อยู่ในคอกใช่ไหมครับ
ครับแม่ควายที่อยู่ในคอกครับ
อ๋อคือเกิดเกิดจากที่นี่เลย
เกิดจากที่นี่ครับ
โอ้ครับ ตัวนี้สวยน่าดูนะครับ นี่คือผลงานของเจ้ามังกร
ครับ
นะครับ ที่เกิดจากคอกของลุงอเนก
ครับครับ
นะครับ ตัวนี้เคยเข้าสนามไหมครับ
ไม่ไม่ยังไม่เคยครับ
โอ้ยังไม่เคยเข้าสนามเนาะ
ครับ
โอ้เนื้อตัวดีมากเลยนะครับ ตัวนี้แม่เขาเป็นสายไหนครับ
แม่เป็นลูกอ่าทอง ทองตินโตครับ
แม่เป็นลูกของทองตีนโตนะฮะ
ครับ
ครับโอ้ เดี๋ยวผมจะให้ดู หน้าตาใกล้ๆนะครับสำหรับ
ยอ
เจ้ามังกร นะครับ ดูช่วงขาดูช่วงเล็บนะครับโอ้
ครับ แข้งขาใหญ่เล็บ
สวยงาม ครับ
เล็บสวย
เล็บใหญ่ดีเนอะลุงเนาะ
เล็บใหญ่ครับเล็บกลม
ตัวนี้คือ ตัวทีเด็ดที่เราคัดไว้เลยใช่ไหม
มีมีอยู่ที่อีกตัวครับพี่ตัวนี้
โอ้ ในข้อก็ยังมีอีกเนาะ
มีครับ
อืมนะครับ นะครับนี่คือ ผลงานการจ่ายลูกของเจ้ามังกร นะครับ
อ๋อลูกหยอ
สวยงามอีกตัวนะครับ จ่ายลูกได้เฉียบขาดมากนะครับสำหรับเจ้ามังกร อ่าครับตัวนี้ก็เป็นลูกชาย ของเจ้ามังกรนะครับที่อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับลุงครับ
เจ้าสันครับ
เจ้าสัน
เจ้าสันครับ
นะครับ ลูกชายของเจ้ามังกรนะครับ ตัวนี้อายุกี่ปีแล้วครับผม
ขวบกับ เก้าเดือนครับ
ขวบกับเก้าเดือนนะครับ แม่เขาเป็นสายไหนครับลุง
แม่เป็นสายดาวเหนือครับ
เป็นสายดาวเหนือ แม่เขาก็อยู่อยู่ที่คอกใช่ไหมครับ
อยู่อยู่ในคอกนะครับ
โอ้ครับ นี่คือ ลูกตัวผู้ของมังกรอีกตัว นะครับ เป็นควายที่รูปร่างดีมากนะครับช่วงตัวยาวลึก นะครับ ผมจะให้ดู หน้าใกล้ๆนะครับ
ครับ หน้ารอครับตัวนี้
อ่าตัวนี้น่าลองจริงๆ
หล่อครับ เขากระดานเขาใหญ่
ครับ
ยอลูกยอ
ดูช่วงขาช่วงเล็บนะครับโอ้เล็บสวย
ลูกใหญ่แข้งขาใหญ่
สวยงามน่าดูนะครับนี่คือ ผลงานของมังกร นะครับ มังกรนี่ก็คือพ่อควายที่น้อยคนนักที่จะได้รู้จักนะครับวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมได้มาดูกันนะครับ
ชื่อฟาร์มลูกเตี่ยควายไทยครับ ตั้งอยู่ที่ สี่สิบสองทับสาม หมู่หนึ่ง ตำบลหนองขวาง อำเภอหนองขยาง จังหวัดอุทัยธานีครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง สาม ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเบอร์ติดต่อของลุงอเนกนะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจก็สามารถที่จะ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมลุงอเนกก็ยินดีต้อนรับ นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณลุงอเนกมากนะครับที่สละเวลาให้เราเข้ามาดูควายในฟาร์มนะครับลุงอเนกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
ครับ